สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ เจเจ บอนไซนะครับ วันนี้ผมก็จะมาขุดสนนะครับ สนปฏิพัทธ์นะครับทรงสวนป่านะครับผม ก็ไปดูกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าดินเขาแข็งน่าดูเลยนะครับ เป็นทรงสวนป่านะครับผม สวนปฏิพัทธ์นะครับ เราจะไปทำสวนป่าป่ารากเดียวด้วยนะครับผม เป็นป่ารากเดียวนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ไปดูกันครับว่าเป็นยังไงครับผม ครับก็นี่ก็คือโคนของเขานะครับ เราจะตัดออกก่อนนะครับผม ตัดแต่งกิ่งเขาออกก่อนนะครับผม เพื่อ เพื่อลดการคายน้ำนะครับ แถวนี้ก็พอมีเยอะอยู่นะครับ นี่ก็คือเส้นของเขานะครับ สันรากเขานะครับผม สันรากเขาจะไปนี่เลยนะครับ ไปหากันนะครับผม สวยงามเลยทีเดียวครับ แต่มันจะเป็นพื้นปูนด้วยนี่สิครับ เป็นพื้นปูนที่แข็งนะครับผม ถ้าได้ก็จะสวยงามนะครับต้นนี้ นี่นะครับผม แถวนี้ใช่หมดเลยนะครับผม สนปฏิพัทธ์นะครับ เป็นยังไงนั้นก็เดี๋ยวไปชมกันดูครับผม ครับผมก็ขุดไปได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็รู้สึกว่าแข็งมากครับรากเขาก็ ใหญ่มากเลยครับนี่ มีแต่สันรากเขานะครับ และอีกอย่างก็ แดดด้วยครับ <laughs> แดดแรงเหลือเกินครับมุกดาหารนี่ เหมือนมีพระอาทิตย์อยู่สองดวงนะครับ มุกดาหารนี่นะครับ แต่ชอบที่สันรากเขานะครับสวยงามเลยนะครับผม ก็ติดตามดูไปเรื่อยๆครับผม ว่าจะได้หรือเปล่าครับต้นนี้ หรือจะถอดใจไปก่อนนะครับผม ก็ดูกันไปเรื่อยๆครับ สวยงามครับตำแหน่งของเขา นี่ครับ ก็เสร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับ โอ้รู้สึกว่าหินเยอะเหลือเกินครับ หินเยอะแข็งด้วยนะครับผม โอ้ ไม่ธรรมดาเลยครับ นี่ก็จะเป็นสันรากของเขานะครับ สันรากเขาแข็งมากครับนี่ สันรากเขาขดไปขดมานะครับก็เลยทำให้มัน มันเหนียวนะครับมันเหนียวมันแข็งนะครับผม ครับก็ตามกันดูกันไปเรื่อยๆครับผม
ได้แล้ว เอาอยู่วะ
นี่ครับเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม เสียแต่มัน แดดนะครับนี่ก็รากเขาจะใหญ่นะครับผม รากเขามันใหญ่มากนะครับ มันก็เลยช้าหน่อยแล้วก็มีหินด้วยเนี่ยครับ หินเป็นถนนเก่านะครับ ก็เลยทำเอาซะ เสียม นี่ ทื่อไปเลยนะครับผม นี่ดูนะครับโอ้โหรากเขานะครับ เขายังไปนู่นเลยนะครับ รากของเขานะครับ เดี๋ยว เกิดขึ้นมาใหม่แล้วก็มา ขุดอีกก็ได้เลยนะครับ สวยงาม เลยนะครับรากนี่เป็นแผ่นนะครับ แผ่นใหญ่เลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นสันรากของเขานะครับ เป็นรถนะครับรถเหยียบนะครับ รถเหยียบไปมานะครับผม แต่ก็ยังไม่วายเกิดขึ้นมาได้นะครับ เสร็จแล้วครับผมก็เอาขึ้นรถนะครับผม ก็นี่เลยนะครับเต็มรถซาเล้งเลยนะครับผม รถคู่ใจ <laughs> ไปไหนไปกันครับ ก็รู้สึกว่ายาวเลยนะครับผม ถ้าเขาฟูแล้วเลี้ยงให้เขาฟูเลยคงจะน่าดูเลยสวยนะครับผม แต่งตุ้มให้บางแล้วนะครับนี่บางสุดแล้ว ไม่เช่นนั้นเขาก็จะหนักนะครับผม ก็จะได้เวลา เดินทางแล้วนะครับผมแดดเหลือเกินวันนี้ ครับผมก็ถึงบ้านแล้วผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตุ้มนี้ รากเขาสันรากเขาใหญ่นะครับผม และก็แข็งแรงนะครับไม่ต้องห่อก็ได้นะครับผม เพราะว่าเขาจะไม่แตกนะครับแต่ถ้า ตุ้มเขาไม่แข็งแรงหรือรากเขาไม่เยอะพอนี่ อาจจะทำให้แตกได้นะครับ ครับผมเดี๋ยวเจอกันที่บ้านครับ ครับผมก็มาถึงบ้านกันแล้วนะครับวันนี้ ดูสันรากของเขานะครับผม สันรากเขาใหญ่มากครับ สวยงามครับผม และตำแหน่งเขาก็ ใช้ได้ครับ ตอนแรกผมคิดว่าจะทำแบบต้นตรงนะครับ ต้นตรง สูงๆแบบนี้เลยนะครับ แต่พอมาดู สันรากของเขาแล้ว ต้นทุนเขาคือ มันใหญ่นะครับคดเคี้ยว แล้วก็ เก่าแก่มากนะครับสันรากของเขา เพราะว่าเป็นถนน เวลารถเหยียบรถอะไรครับ รถเหยียบตลอดครับถนนเส้นนี้แต่ก่อนนะครับเพราะว่าเขาเป็นรีสอร์ทเก่านะครับ รถเหยียบ ทีนี้ก็ขึ้นมาแล้วก็ รถเหยียบอีกนะครับเหยียบ ไปเหยียบมาอยู่นั่นเลยนะครับ พอเป็นรีสอร์ทร้างเขาก็เลยขึ้นมาได้ครับทีนี้ ก็เลยจะทำเป็นทรง เตี้ยๆครับทีนี้ตัดเตี้ยๆนะครับเป็นทรงแบบคล้ายๆป่าที่เก่าแก่แห้งแล้งนะครับผม ประมาณนั้นนะครับสวนป่าที่แห้งแล้ง กันดารครับ เป็นแคระๆนะครับผม จะทำทรงสูงมันก็ คิดว่าไม่น่าจะเหมาะนะครับ ก็เลยจะเปลี่ยนเป็นทรงใหม่นะครับผม ก็ดูอีกทีครับผม ว่าจะทรงไหนนะครับ เสร็จแล้วตุ่มใหญ่พอสมควรครับ ครับผมก็ติดตามตอนต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับผม ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม รับฟังกันตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ